มื้อนี้พากันออกล่าอีกแล้วพี่น้อง ลมวอยๆ ลมบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ลมหนาวแฮงอีหลี แม่นหยังพรชัย เอ้ย <laughs> ป๊าด พี่น้อง
พุงแต่ละอันนะ
กบเข้าเบ้า โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ขนาดว่าบรรยากาศมันลมเลยเนี่ย โอ้ พรชัยน้ำมันขนาดเลย กบเข้าเบ้า มื้อนี้สิพามาขัวกบพี่น้อง บ่ได้ก้นได้มื้อนี้ อะไรห้ามอย่าไปซับได้อันนั้นเขาน่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน หักขา หักขา โอ้ หักได้บ่ บ่อนซุเพิ่นเคยมาเอาพี่น้องอยู่ในนี่ ในก้นหนองนี่นะ ซิมอนกับพรชัย กบมันเข้าเบ้าอยู่ในนี่พี่น้อง แนมมา แนมมา สิถ่ายรูปให้นี่ โอ้โห ตัวใหญ่อีหลี หิ้วขามันดูฮะ <laughs> ป๊าด โตใสอีหลีพี่น้อง บักงามๆหนึ่ง เออ นี่แหละ ป๊าดโธ่ พรชัยเจ้า เดี๋ยวสิพาชั่วเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้อยู่ก้นหนองนานี่แหละ บรรยากาศลมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย แฮงคู่มื้อ มื้อนี้สิเขาใช้ชวนมาขัวกบ บ่อนเคยได้เพิ่นว่าอยู่ในนี่นะ ป๊าด เบิ่งในถ้ำมันนะ นี่นี่พี่น้อง โอ้ หม่องมันอยู่นะ
เหี่ยว
โอ้ มันยังเปียกอยู่ มันเข้าเบ้า อย่าชั่วเด้อ อันนี้เขาเจ้านะ หาชั่วเบิ่งไปตามมันนั่น มื้อนี้มากันสามคนพี่น้อง มาสามอย่าถามสี่ โอ้ หมานขนาดสมเธออยากมาอีหลีพี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นว่าเคยได้อยู่ในนี้ มาเอาปีนั้นนะได้จักโตหำอยู่นี่นะ
โอ้ บักหลายๆ เป็น 10
แม่นบ่
เดี๋ยวว่า
โอ้ พี่น้อง แสดงว่ากบมันมาซ่อนอยู่แถวนี้ มันเป็นป่านะ ป่าเขาก็แยงป่า มันเข้าเบ้าอยู่เนาะ ป่าอีหยังเขาเอิ้นป่าอีหยังวะ คล้ายๆ บ่ คล้ายๆเผือก ข้างบนเป็นเผือก หัวอีหยังวะ
นี่นี่นี่
เห็นอีกแล้ว
นี่
ว้าว พี่น้อง โอ้ย
หวานหวาน
พี่น้องเอ้ย
ชั่วประตู
ป๊าดโธ่
โอ้โห
คือสิตัวใหญ่ขนาดเนาะ
ค่อยปืด แม่ที่เดียว
ค่อยๆปืด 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 ค่อยๆ ค่อยๆ อย่ามันเต้นออกมาได้ ลัดเด้อ ลัดเด้อ
ลัดเด้อ
โอ้ พี่น้อง
สองตัวบ่
เฮ้ย คุบไว้ คุบไว้ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
กันออก กันออกทางนั้นนะ
เอาเลย เอาเลย จับเอาเลย จับเอาเลย ป๊าด พี่น้อง
อ๋อ ดูเป็นน้ำ บ่อนมันอยู่
บ่อนมันอยู่นั่นจนเป็นหนองเลย
โอ้
ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เฮ้ย
พี่น้องเลยพอใช้ได้สองตัวแล้ว
มัน โอ้ มาเลย นี่ได้สะบดนี่ได้
เดี๋ยวเวลาจะค่อยเชาะเข้าไปเรื่อยๆคะแนนอยู่ไปก้นกุกอันนี้เขา
ป้าดบอดมันน่ะ
มึงในพี่น้องจนเป็นน้ำมันอยู่นะ
เป็นน้ำเฮ้ย
มันอยู่หึง หิวครับนี่
ลาก่อน
ฮักฮัก ฮักได้เยอะ <laughs> จะใส่ความพยายามไปฮักขาพี่น้องไง จับดีๆได้รุดไปนะบ่ได้เลย ใครจะมามานำพี่น้อง แห้งๆมาเขาจะฮักมา ฮักขาบ่ได้พี่น้องเลย พูด โอ้ยเอฟใหญ่เลยพี่น้อง
โต
อ๋อ
หักขาโคตรยากไง
นี่ สองตัวแล้วทุกคน ใหญ่แหง โอเค นี่สองตัวแล้วพรชัยนะพี่น้องตัวที่สอง ลุยต่อ โอ้โคตรมานเลย ใครก็ไปก้นอยู่ได้เขาว่ามาชัวเอานั่นนี่นะ
ป่าสมบัติมันอยู่นะ
ป้านี่เขามุ่นแท้ๆ <laughs> แบบเพิ่นซับลงไปแล้วมันแบบ เห็นโลดพี่น้องเป็นผงอยู่ บอนเคยเอาท่านอย่าซับหัวนะครับด้วยครับ คอยเสาะ
เป็นนะ
มองนะคือเป็นน้ำเมื่อมันออกแล้วมั้งครับ ออกแล้วบอลนั้น
บ่อนมัน
พอดีบ่ฮ้อนพี่น้องบรรยากาศช่ำนี่ สมุนก็มาน้ำเต็มอยู่นี่ ถ้าตัวได้ออกตัวหู้นี่บ่รอดดอก
โอ้ยแล้วแป๊บ
แม่นบ่
มันปิ้นปากเข้าไปเดี๋ยว
เดี๋ยว
นั่นน่ะมันปิ้นปากเข้าไประวังมันกระโดดออกเด้อ
มันปิดปากเขาอยู่
ไปลัดข้างนั้นเออเจ้าลัดข้างนั้น
ลัดไว้ลัดไว้
พี่น้อง
อู้หมา
เห็นอยู่โตมันน่ะ
เอาตัวเอาไว้เรา
อย่าพาเอาไดเฮ้ยมันแม่เบิ่งคักๆกว่าไหน
นี่เป็นผงมันนี่ผงแม่นนี่นะ
แม่น
โอ้พี่น้อง
ผงแบบนี้
ลัดเด้อลัดเด้อเดี๋ยวอาจจะค่อยปืด
ลัดเด้อลัดเด้อ ลัดบ่ต้องจก
อยู่ตรงจกเบิ่งค่อยจะปืดนี่
ลัดได้
อยู่วางไหนอยู่เด้อ
นี่นะนี่ ผงมัน ว้าวว้าว
ว้าวว้ายค่อยว่าแล้วไล่มา
เฮ้ย เอาได้
มี
มีไล่
นี่มาเช็ดมาเช็ดมานี่ว่าแล้ว
เอามี
ไปเอาน้ำมันเร็วๆ
เฮ้ย
พอ บอกแล้วว่าสมุนร้ายยังวะ
ไปมาละไป
ปาด
ตัวใหญ่ขนาด
ของซิมอนพี่น้อง
ระวังระวังได้ปวดออกจากมือดิ
จากโพดแน่อยู่
โอ้โห
โอ้ ปาดพี่น้อง อยากโพดแน่อยู่แน่มาแน่มา โอ้สามโตแล้วพี่น้อง
ตัวที่สามแล้ว
โคตรม่วนเลย แบบมันชั่วไปแล้วมันเห็นแล้วเนาะมันเป็นผงอยู่
โอ้โห
ใครแต่ว่ามีหมามานำพี่น้อง <laughs> เสื้อน้องเกดบ่ได้อีก
ได้บางทีบ่ได้
ใหญ่บ่ ปวดแง่ กัดขาก่อน ป้าพี่น้อง สามโตแล้ว
มีแต่ตัวใหญ่
โอเคโอเค โอ้พี่น้อง เอาตัวได้กันจนหักขาบ่ได้เลย มองมันอยู่น่ะจะเป็นผงเป็นน้ำเนาะครับ ใครก็ชุมเจ้าไปอันนั้นอยู่ดอกเคยว่าไปก้นอยู่ดอก
เขาอยากมาแต่หึงครับ มื้อนี้ว่าสิลงมาแท้
มื้อนี้ก็เลยเพิ่นชวนแล้วก็ลงมานำกันพี่น้อง ตะกี้ว่าสิพากันไปหาแมงคาม กลับไปหาอันเมืองแคน เบิ่งดีๆได้ คืออยู่ บ่แม่นบ่ <laughs> ป่าอันนี้สิมุ่นแท้
บ่มุ่นบ่เหลือแล้วป่า
ๆ ควาไปเรื่อยๆพี่น้อง มาลุยสามคนมื้อนี้ ใครแต่เอาสมุนมาหลาย สมุนมาสามตัว ซุมเพิ่นเคยมาเอาในนี่นะพี่น้อง ปีก่อนนี่ ได้ 10 ปลายพู้นว่าซั่น แต่ว่าบ่ได้ลงมา ของก็สิลงมา เมื่อวานนี่ก็พากันไปหาก้น มื้อนี้ก็เลยชวนบ่าวแป๊บลงมาพี่น้อง ซิมอนน่ะอยากมาผู้เดียวหากบ่กล้ามา อยู่ก้นหนองพี่น้อง
ป่านี่แตกแตน
<laughs> ป่านี่มุ่นแตกแตนเลย แล้วพี่น้อง ผ่านไปบ่พอวิ
นี่ ติงแล้ว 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 บังไว้ทางป้านะ
บังไว้เด้อ บังไว้เด้อ ใช่มาเฮาได้เอิ้นไว้
สมุนมาไว้
นี่พี่น้อง ค่อยๆ ค่อยๆ
มันติงแล้ว
เดี๋ยวเขาจะเป็นคนปืดถาคุบน้ำติงแล้ว ติงแล้ว ติงแล้ว
มันปบติงแล้ว
นี่หรือว่ามันปุดออกมาได้หลับบได้ทันเลยได้นี่นะ หอดน้องกึก
มีตัวมันเป็นกบหน่อย
เดี๋ยว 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 เอาเลย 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 เฮ้ย
โอ้ นี่
โอ้
สี่ตัว
โอ้
เงียบ
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
ตัวนี้
ธรรมดา ตัวหาม
เนาะ
มันตัวใสเด้ กบมันเข้าเบ้านะ มันบ่ได้คือกบอยู่ฮูนะครับ ตัวมันใสพี่น้อง สี่ตัวแล้วทุกคน
สี่ตัว
โคตรหมานเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่เฮามาใส่เบ็ดนั้นบ่ได้กินนะพี่น้องอยู่แถวนี้นะ บัดยามนี้มานะมันเข้าเบ้า หมานหมานพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหูกระปู
ขวาไปเรื่อยๆ ได้สี่โตแล้ว ใครก็ก้นอยู่เด้ ก้นจนเมื่อยยังบ่ได้ แต่ว่าเวลาเฮาสับไปนะพี่น้อง มันสิแบบว่า มันสิเป็นผงลงโลด เฮาสับไปมันสิเห็นโลด แม่น มันสิล่มลง คล้ายๆคือฮูกระปูนั่นแหละ เขาเอิ้นกบเข้าเบ้าพี่น้อง วันนี้ขวากบนะ ไม่ใช่ก้น ปีแล้วนี่นะ อยู่ในนี่มันหกอยู่ครับ
บ่นะ มันบ่ได้มีป่านี่
เออ แสดงว่าป่านี่เขาก็เกิดปีนี้ อยู่ก้นลี่เด้อพี่น้อง ก้นผายก้นหนองเฮานี่แหละ บ่อนขวากะ นี่ไง ใครแต่ว่ามันห่มอยู่นี่นะ ห่มกอไผ่ บรรยากาศดีก็ดอกพี่น้องเอ้ย ลมหนาวอีกแล้ว หนาวมาได้ 4-5 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ เด็กๆหยุดโรงเรียน มื้ออื่นก็เป็นวันจันทร์แล้ว มื้ออื่นก็สิบ่เห็นเด็กๆพี่น้อง เห็นแต่มื้อนี้เด้ ต้องคอยคั่วไปเรื่อยๆ บาดแรกของพรชัยนะ สองบาทซ้อนเลย แต่ว่ากบเขาเบ้าเนี่ยมันบ่อยู่ซ้อนกันนี่พี่น้อง มันสิอยู่แยกกัน แกงหน่อไม้อีกเลยพี่น้องเอ้ย เวียกบ่การงานบ่สร้าง หาแต่หน่อไม้มากิน
อาจจะกินหยังก็ได้
โอ้ ได้เท่านี้
มันบ่มี
มันเหลือแต่แหนงมันพี่น้อง
อยู่เทิงดิ
อยู่แถวเทิงเลยสะ
บ่ทันหา
พากันลงมาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ใส่ของผู้ละสองตู้บ่
เอาได้ผู้ละสองตู้เลย ในคนละสองตู้
เดียว อ้าว ตัวกูยังคือตัวใหญ่
ตัวใหญ่ได้ยังวะ โคตรเลย หมอวัดชัยนะหมอสัว ลุกไปตอนแรกนะ
ตัวน้องเหลืองขาว
ฮะ ยังบ่ทันได้ตื้มซ้ำ มันก็ได้แต่สี่โต
ยังไปเบิ่งหม่องลับ
มันยังบ่คักบ่แน่ นำมาเบิ่งอีก ของมันขวะแบบซับหน้าซับหลังไป มันบ่ทันเบิ่งคักพี่น้อง ขวะลัดหน้าลัดหลังไปซื่อ ขวาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง เทื่อได้ตื้ม เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งพี่น้อง ทำอิฐว่า ตะกี้ว่าย่านเขาเจ้าฮ้ายตะกี้นะ <laughs> ย่านเขาเจ้าฮ้าย บัดมาเบิ่งบาดนี้ ปู้ เละว่าแม่นโจ๊ก ปู้ย พี่น้อง พอขวะเริ่มตั้งแต่พี่เข้าไป แต่มันก็บ่ทันได้คักดอกพี่น้อง อันนี้เฮาขวะแบบ
มันขวะไปเรื่อยๆ
ขวะซับไปซับมาซื่อๆ แม่น ธรรมดาเฮาต้องขวะนำขึ้นเนาะ ขวะเป็นเลียนขึ้น ตอนนี้ล่มละลายไปแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนนั้นว่าบ่อยากซับ แต่เขาเจ้าก็บ่ได้ห่วงดอก มันกินบ่ได้หรอก มันคันๆ แต่ถืกมือบ่แป๊บยังคันเลย เมื่อยพี่น้องเอ้ย เป็นได้เสียตื้มอีกอยู่บ่ ตื้มอีกโต
ตื่นสองสามตัว
โอ้อยากได้ตื้มจาก2-3โตพี่น้องจากสิเมื่อ
สิได้สองสามตัวกัน
แท้เขาต้องเริ่มแต่พี่ขึ้นเนาะ เริ่มไล่ขึ้นแบบเป็นวะเป็นวักไปมันจังละเอียด อันนี้เขาน่ะควะซับหน้าซับหลังไปพี่น้องเอ้ย เห็นทุไม้เลยนะมันไปเรื่อยๆนะ
นี่มันสิออกแล้วเขาซับ
ว่าหาตื้มนะได้ตื้มมาลิปาด คอยบอกแล้วว่าคันสวะตั้งนี่ขึ้นมาน่ะได้อีกอยู่
เขาซับครึ่งหนึ่งของมัน
โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่ตับเก้าแล้ว
สุดยอดไปเลยพัดชัยอีกแล้ว
มาซับบอกเลย
ตัวที่3เลยพี่น้อง หักแห้ง สมว่าสิได้ตื้มมาเลย
นั่นยังมีหลายเอาถมมันไว้
เออนั่นแหละเขาต้องควะน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวที่5หิวข้ามด้วยครับ ง่ายเลยพี่น้อง มันเลยพี่น้องขาวพร้อมกบรุ่นนี่นะ ปินทางหลังมันมามันจังคือมันจังงาม โอ้ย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  โอ้สุดยอด พรชัยอีกแล้วพี่น้องเลย มือปราบ ตอนแรกกับพรชัยเป็นคนเห็นพี่น้อง นี่พี่น้องบอมันอยู่เนาะ ผงบักใหญ่เลยเว้ย ผงบ่ได้น้อย
เขาชอบขึ้นเดียว
ๆอ๋อผง แบบจนแปดเลยเนาะหมองมันอยู่นะ น้องพอแล้ว สิว่ากันเมื่อแหละออกมาเบิ่งดู อ๋อโธ่ โอ้ตัวใหญ่อะไร ตัวนี้บ่คว้าได้ตอนสุดท้ายบ่ใส่
ตัวเดียว
ออกมาเฮี้ยงกันเบิ่ง ป๊าดพี่น้อง อ๋อ ตัว
ตัวนี้
โอ้พรชัยนะ ใหญ่เลยพี่น้อง เอาลงมาเฮี้ยงกันด้วยนี่ เอ้ยใช้อีกตัวหนึ่งนะ
ตัวนี้ เฮ้ยพัน
อ๋อพี่น้อง
อันนี้
ตัวใหญ่เลย มีแต่ตัวขาวๆอะกบนะ นี่ทุกคน โอเคเก็บเก็บเก็บ โอ้พี่น้อง ใหญ่เลย ยังมาดูค่ะ แนมมาแนมมาสิถ่ายหูไปนี่ โอ้คนหมานนะพรชัยอยู่พี่น้อง
ตัว
ปาดพี่น้อง ถือว่าหมานเด้ บ่ได้พากันไปเลาะก้น
ได้ห้าโต บ่ได้ไปเลาะ
พากันคว้าเอา ก้นน่ะ คันก้นน่ะสิเมื่อยกว่านี้พี่น้อง แต่ว่าเพื่อสิพ้อฮูแต่ละฮูน่ะบ่แม่นง่ายเด้
มื้อนี้คันเฮาไปหาเลาะก้นบ่ได้ซ้ำ
แม่น แต่ว่าอันนี้ความคิดของซิมอนชวนมาคว้าเบิ่งพี่น้อง บ่อนเคยได้ แต่ว่าต่อไปมันก็ยังสิมาเข้าอีกอยู่ บ่ทันเบิดดอก
เดี๋ยวนี้มันก็ยังมีอยู่นะ
แม่น เฮาคว้าบ่พ้อมันซื่อๆ เมื่อยก่อนพี่น้อง อะไรพี่น้องจ้า สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวสวรรค์พี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแน่พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าปะ เมือบัดนี้ หมานอีหลีมื้อนี้สี่โตไปแล้ว สบายดี
สบายดี